ถ้าพูดถึงมือถือเรือธงจาก Sony นะคะ จะนึกถึงอะไรกันคะสำหรับอุ้มเนี่ยคงจะนึกถึงเรื่องของเสียงเพลง เพราะว่า Sony เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องนี้มาโดยตลอดกับอารยธรรมแบบ Sony นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เจ้า Sony Xperia XZ Premium ตัวที่อุ้มกำลังถืออยู่เนี่ยมีความแตกต่างจากตัวอื่นๆมากๆนะคะ เพราะว่าเจ้านี่เนี่ยเป็นมือถือเครื่องแรกจาก Sony ที่หน้าจอเป็น สี่ เค HDR นี่เลย อยากให้ดูจอชัดๆปัญหาของอุ้มค่ะ คือเมื่อเรามาดูจอ สี่ เค HDR จาก Xperia XZ Premium ตัวนี้ค่ะ แล้วกลับไปเล่นมือถือเครื่องของตัวเองเนี่ย จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าจอเรามันชัดน้อยลงหรือเปล่านะคะ แต่วันนี้อุ้มจะเอามาเล่าให้ฟังว่านอกจากหน้าจอ นอกจากความสวยงามของมันแล้วเนี่ย มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจอีก ไปติดตามกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอมาเริ่มที่เรื่องของหน้าตาของมันนิดนึงนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมากับหน้าจอ สี่ เค HDR แบบที่อุ้มบอกไปอะค่ะ ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ อยู่ในมืออุ้มก็จะประมาณแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าความแตกต่างของ สี่ เค HDR กับ สี่ เค ธรรมดา มันต่างกันขนาดไหนนะคะ ต้องบอกว่าตาเปล่าของเราเนี่ย ถ้าไม่เคยดูภาพที่เป็น สี่ เค หรือ สี่ เค HDR เนี่ย ก็จะไม่ค่อยรู้สึกหรอกค่ะว่ามันมีความแตกต่างกับพวก Full HD ขนาดไหนนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติเราเคยมาดูภาพแบบนี้บนหน้าจอที่คมชัดสุดๆนะคะ ขนาดของเจ้า XZ Premium ตัวนี้นี่ สองพันหกสิบ พี หกสิบ นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นความละเอียด สี่ เค ค่ะ ต้องบอกว่านี่ให้ดูสีสันเนาะ มันสามารถที่จะแสดงผลออกมาได้สวยงามจริงๆค่ะ ความเป็น สี่ เค HDR เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ หนึ่ง เลยคือเรื่องของ contrast ของภาพค่ะ สอง คือเรื่องของสีสัน สาม คือเรื่องของความคมชัดอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเปิดคลิปเป็น สี่ เค หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นการดูทั่วๆไปเนี่ย ก็สามารถที่จะให้เรามองเห็นในความละเอียดที่ถือว่าสวยงามมากๆค่ะการให้สีสันของ Triluminos Display นะคะ จาก Sony เองเนี่ย ถือว่าทำได้ดีมาโดยตลอดอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ชอบสีสันของ Sony คือคนที่ชอบสีสันสดใส อุ้มเองใช้กล้อง Sony ในการถ่ายวิดีโอตลอดเวลานะคะ ก็จะค่อนข้างติดภาพที่เป็นแบบนี้อยู่พอสมควรค่ะ ส่วนตัวเครื่องเองนะคะ คงต้องให้คำจำกัดความของมันว่าสะท้อนได้ดีมากค่ะเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นกระจกแบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะส่องหน้าได้เลยทีเดียว ถ้าสมมุติใช้กล้องหลังในการถ่ายรูปนะคะ ก็คือเป็นกระจกไปในตัวค่ะ ตัวนี้ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเองเนี่ยจะเป็นใช้กระจกของ Corning Gorilla เวอร์ชันห้า นะคะ ก็จะมีความแข็งแรงทนทาน หน้าจอเนี่ยเนี่ยจะเห็นว่าเห็นไหมมันจะโค้งมนไปทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะแบบนี้โค้งจากหน้าไปหลังแบบนี้นะคะ ลักษณะมันยังเป็นเหมือนเป็นบานบาเนาะเป็นแท่งแบบนี้อยู่ค่ะ อยู่ในมือก็จะประมาณนี้เอ่อถามอุ้มว่ามันหนาไปไหมส่วนตัวก็คิดว่ามันแอบหนาไปนิดนึงนะคะ ก็ถ้ามันบางลงกว่านี้เนาะแล้วก็ได้หน้าตาประมาณนี้อุ้มว่าคงจะดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ด้านขวานะคะจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็จะมีที่สแกนลายนิ้วมือมาให้ เดี๋ยวสแกนเข้าให้ดู ฟึบก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะสแกนเข้าได้อย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมีเป็นปุ่มเหมือนเป็นชัตเตอร์นะคะ มาให้สำหรับถ่ายในน้ำค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆ ใครที่เคยถ่ายในน้ำก็จะรู้นะคะว่ารุ่นอื่นเนี่ยถ้าไม่มีเป็นชัตเตอร์มาให้เนี่ยก็จะกดได้อย่างยากลำบากพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ ด้านหน้าที่ผมบอกไปนะคะ มีกล้องหน้าแล้วก็มีลำโพงอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านบนด้วย ตรงนี้นะคะสามารถเสียบสายชาร์จนะคะที่เป็น ยู เอส บี Type C ได้ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นนี่เลยที่ใส่ซิม โดยตัวนี้นะคะมันกันน้ำที่ ไอ พี หกสิบห้า หกสิบแปด เนี่ย แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องมีอะไรมาปิดนะคะ ซิมอีกต่อไปค่ะ ก็แค่ใส่เข้าใส่ออกได้ตามปกติแบบนี้ ฟึบ เท่านี้ก็เรียบร้อยเลยค่ะ จุดที่อุ้มยังรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ คือเวลาทุกครั้งที่เราถอดซิมการ์ดออกเนี่ย เครื่องจะทำการรีสตาร์ทใหม่ทุกครั้งนะคะ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรีสตาร์ทแล้วค่ะ ด้านบนนะคะมีรูเสียบหูฟังนะคะ สามจุดห้า มอมอ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังเป็นกระจกแบบที่บอกไปค่ะ มี กล้องหลังอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีพวกไฟแฟลชอยู่ด้วยค่ะ รอบตัวเนี่ยอยู่ในมืออุ้มก็จะอยู่ที่ประมาณแบบนี้ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัมนะคะ ถามว่าหนักไหมก็พอสมควรค่ะ ก็ประมาณหน้าจอประมาณนี้นะคะ ก็จะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่ะ เป็นอีกเรื่องนึงนะคะที่ทำได้ดีมากๆค่ะสำหรับกล้องถ่ายรูปของเจ้า Sony Xperia XZ Premium ตัวนี้ค่ะ ตัวกล้องนะคะจะใช้เลนส์ที่เป็นเซ็นเซอร์ของ Exmor อาร์ เอส for Mobile ค่ะ ใครๆก็อยากใช้เซ็นเซอร์ของ Sony อยู่แล้วนะคะ Sony เองก็จับเอาเซ็นเซอร์ที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆใส่เข้ามาเจ้าตัวนี้ค่ะ กล้องของมันเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Motion Eye นะคะ ความละเอียด สิบเก้า ล้านพิกเซล เนี่ยจะเห็นได้ว่าจุดโฟกัสนะคะ มันไม่ได้โฟกัสแค่ตัวจุดที่เราจิ้มไป ถ้าสมมติจิ้มที่รถปุ๊บ มันจะโฟกัสทั้งคันแบบนี้นะคะ สมมติจิ้มที่โพนี่ปุ๊บ มันก็จะโฟกัสที่ตัวของโพนี่นะคะ ก็จะเป็นขนาดที่เล็กลง แล้วเราก็สามารถถ่ายได้เลยค่ะ ส่วนของโหมดต่างๆนะคะ จะมีทั้งโหมดที่เป็น Intelligent ที่หลายๆคนใช้งานกันอยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบแมนนวลในการปรับแต่งค่าต่างๆ ก็สามารถที่จะปรับแต่งได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจกว่านะคะ คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถถ่ายวิดีโอได้หลายหลากหลายรูปแบบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้คือถ่ายแบบธรรมดา คือเป็น Full HD เลือกได้ทั้ง สามสิบ เฟรม แล้วก็ หกสิบ เฟรม หรือจะถ่ายแบบ HD ก็ได้ค่ะ แต่จุดที่เราชอบกันมากที่สุดคือเรื่องของการทำ Super Slow Motion ค่ะ ก็คือวิธีการคือกดที่ตรงนี้ แล้วถ้าสมมุติรถมันวิ่งนะคะ เราก็สามารถกดถ่ายได้ แล้วตรงไหนที่เราต้องการที่จะ slow motion มากๆ ก็แค่แตะตรงนี้หนึ่งทีค่ะ มันก็จะทำการถ่ายถ่ายวิดีโอแบบ slow motion ให้เรานะคะ แต่ก็แนะนำว่าควรจะถ่ายในจุดที่มีแสงสว่างพอสมควรค่ะ อันนี้ ต้องดูตัวอย่างค่ะ อันนี้จริงๆนะถ้าใครไปถ่ายพวกแบบน้องแมวนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเออดีมากเลย เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะ นี่ยกตัวอย่างเช่นคลิปนี้ ฟึบ เปิดดูตั้งแต่แรกนะคะ ก็จุดที่เป็น Super Slow Motion เนี่ย มันจะ เห็นรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือมีความ ช้ากว่าคลิปวิดีโอทั่วๆไปที่ถ่ายได้เนี่ยประมาณสี่เท่าค่ะ เห็นไหมคะ จะเห็นรายละเอียดของภาพที่น้องแมวกระโดด หรือว่าน้องแมวแบบ วิ่งลงมานะคะ เดี๋ยวลองดูอีกสักคลิปหนึ่งแบบนี้ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ ก็คือสมมุติเขากระโดดลงมาหรือว่าเขาแบบ มี action อะไรนะคะ ก็จะสามารถที่จะเห็นได้ชัดเจนจากคลิป Super Slow Motion จากทาง Sony เพราะอุ้มเอามาเล่นแล้วอุ้มชอบมากเลย อุ้มเอาไปถ่ายแมวแบบมันมากนะคะ เนี่ยจะเห็นเขาแบบขยับตัวนะคะ จะเห็นขนที่สะบัดไปมาแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่าสนุกมากๆค่ะกับกล้องตัวนี้นะคะ สำหรับเรื่องของการเล่นเกมนะคะ แล้วก็ Engine ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะใช้ ซี พี ยู ที่เป็น Qualcomm Snapdragon แปดสามห้า นะคะ ก็จัดเต็มมาให้ก็เป็นตัวท็อปนั่นเอง แล้วก็ให้แรมมาทั้งหมด สี่กิกค่ะ สามารถที่จะ เพิ่ม Memory Card ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีความจุมาให้ในตัวเครื่อง หกสิบสี่กิกค่ะ จะเอามาเล่น อาร์ วี นะคะ หรือจะเอามาเล่นเกมอื่นๆนะคะ ที่แรงกว่านี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้ลื่นๆนะเนาะตัวนี้ สำหรับอุ้มค่ะ เวลาเอามาเล่นเกมเนี่ยก็ค่อนข้างจะปลาบปลื้มเลยทีเดียวค่ะ นี่เห็นไหม สามารถเล่นได้แต่ก็แพ้ชนะนี่ขึ้นอยู่กับฝีมือนะคะ ซึ่งอุ้มไม่ค่อยจริงๆไม่ค่อยถนัดเกมนี้เท่าไหร่ <laughs> เอามาเล่นให้ดูกันนะคะ แต่ก็สนุกดีค่ะ จุดเด่นอื่นๆนะคะของ Sony Xperia XZ Premium เนี่ยยังมีเรื่องของการกันน้ำนะคะ ไอ พี หกสิบห้า หกสิบแปด สามารถที่จะลงไปเล่นในน้ำได้ถ่ายรูปในน้ำได้ค่ะตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าเนี่ยจะมากับความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ F อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ค่ะ สามารถใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เรื่องของการลงธีมนะคะ ในการใช้งานพวกนี้ ต้องบอกมัน support มากกว่าหลายๆรุ่นเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยถ้าสังเกตตาของน้อง Angry Bird เนาะตัวนี้จะขยับไปเรื่อยๆ สมมุติอุ้มกดที่ตรงนี้ปุ๊บตามันก็จะลงมาดูนะคะ ในจุดที่เรากดค่ะ ก็จะเป็นลูกเล่นแล้วก็เป็นเสน่ห์ที่หลายๆค่ายอาจจะไม่ได้ใส่เข้ามาค่ะ ทีมมีให้เยอะแยะมากมาย สมมุติอุ้มอยากได้สไปเดอร์แมนตัวนี้ก็กด Apply Theme นะคะ แล้วก็ มันก็จะเปลี่ยนให้เลยทันทีในแบบนี้อ่า สวยงามมากเลยอะต้องบอกว่า เป็นสิ่งที่อุ้มชอบมากนะคะ ในเรื่องของ ยู ไอ ของทาง Sony คือใช้ง่าย มีความเป็นสไตล์คล้ายๆกับเมื่อก่อนนั่นแหละ แต่มีความเป็นสมัยสมัยใหม่เพิ่มเข้ามาค่ะ แล้วก็สามารถที่จะ apply theme นะคะ ได้ทั้ง ไม่ว่าจะเป็นตัวของหน้า Home หรือว่าหน้า Lock Screen ค่ะ แบบนี้ไปดู เห็นไหม หน้า Lock Screen ก็สามารถที่จะ apply ไปด้วยกันได้แบบนี้ชอบมากค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้ ก่อนจะจบนะคะ แอบเปิดเสียงเพลงให้ฟังกันนิดนึงค่ะ เรื่องของเพลงเนี่ยอุ้มว่าไม่ต้องห่วงอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า Sony เนี่ยจัดนวัตกรรมมาให้เรียกว่าเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งตามความชอบของเราด้วยค่ะ สมมติอุ้มฟังเพลงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็สามารถที่จะกดเข้าไปที่ Sound ตรง Setting แล้วก็กดที่ Audio Setting นะคะ ก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ดี ซี เอช เอ็กซ์ ข้างบนนะคะ Clear Audio Plus Sound Effect Dynamic นะคะก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่คุณภาพนะคะ แค่เปิดอีอันบนเนี่ย มันจะมีการอัปเกรดเรื่องของ Quality ของเสียงเพลงนะ ทำให้มันมีความเพราะมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวปิด อันเนี้ยพอปิดปุ๊บนะคะ ฟังจากจุกเนี่ยมันจะแบนๆ แต่พอเปิดปุ๊บนะคะ เสียงมันจะมีมิตินะคะ มีความ แตกต่างนะคะ ของเรื่องของเบสพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ ถามว่าเล่นอย่างนี้ทั้งวันเลย แบตจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมากับขนาด สามพันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมแปร์ค่ะ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ Smart Stamina Mode ค่ะ Smart Stamina เนี่ยจะช่วยในการคาดเดาการใช้งาน แล้วก็สามารถจะคำนวณได้ว่าเครื่องของเราเนี่ยจะใช้งานได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าถ้าสมมุติรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่กินแบตนะคะ หรือว่าต้องการจะปรับแต่งตัวเครื่องเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้เต็มวันแน่นอน จะบอกว่าชาร์จน้อยมากนะคะ ถึงเอามาเล่นเยอะแต่ชาร์จน้อย อันนี้ดีจริงๆค่ะ เปิด Netflix ให้ดูนิดนึงนะคะ สมมติอุ้มดูลาว่าแบบนี้ เปิดตอนใหม่ให้ดู เสียงเพลงนะคะ นี่ เวลาเราดูหนังนะคะ เราฟังเพลงเนี่ยก็จะให้คุณภาพออกมาได้เป็นอย่างดีมาก เอาว่าถ้าเป็นเรื่องของความบันเทิงอ่ะ อุ้มเชียร์ตัวนี้นะคะ กับ Sony Xperia XZ Premium ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟังเพลงดูหนังหน้าจอที่สดใสสวยงามแบบ สี่ เค HDR แบบนี้ค่ะ การถ่ายภาพใครที่ต้องใช้งานการถ่ายภาพแบบ Super Slow Motion เก้าร้อยหกสิบ เฟรม per second นะคะ ก็ต้องตัวนี้แหละ เพราะว่านาทีนี้เนี่ยถือว่ามาแรงที่สุดแล้วนะคะ กับเรื่องของการถ่าย Slow Motion ไว้ประมาณนี้กับ
วันนี้นะคะอุ้มก็ฝาก
Sony Xperia XZ Premium ค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใครชอบความเงางาม กว่าใครชอบเรื่องราวของมัลติมีเดียนะคะ เยอะๆ แล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆที่ใส่มาเพื่อสร้างความสนุกสนานในการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงของเราค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าครบถ้วนการถ่ายภาพแบบ Super Slow Motion เก้าร้อยหกสิบ frame per second นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยทีเดียวค่ะ วันนี้อุ้มขอฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ ใครสนใจก็หาซื้อได้แล้ว วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝาก subscribe ไว้ด้วย ขอบคุณมากค่ะ